หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณภาดลวรรณรัตน์นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.หยวนต้า อยู่ในสายแล้วคุณภาดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
บวกขึ้นมาช่วงเปิดตลาดราวๆเกือบๆ12 จุดนะคะ วันนี้ประเมินภาพรวม SET Index ไว้ยังไงคะ
ครับตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดว่าจะแกว่งตัวขึ้นทดสอบ 1,290 จุดนะครับก็ภาพโดยรวมของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยรายงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเช้านี้เนี่ยมีประเด็นบวกหนุนเข้ามาคือตัวเลข
ค่ะ อืม
GDP ไตรมาสหนึ่งของไทยเนี่ยออกมาดีกว่าคาดการณ์
ค่ะ
นะครับตลาดคาดลบ 3.9 ออกมาลบ 1.8 นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่รายงาน GDP ไตรมาสหนึ่งออกมาดีกว่าคาดนะครับตลาดคาดลบ
อืม
4.6 นะครับออกมา 3.4%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นที่เป็นกลุ่มนำตลาดเนี่ยเรายังแนะนำเป็นกลุ่มของพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมี นะครับนอกจากจะได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันดิบไนเม็กที่ปรับตัวขึ้นสัปดาห์ที่3ติดต่อกันนะครับล่าสุดเนี่ยกลับมายืนเหนือ30เหรียญต่อบาร์เรลนั้นยังได้ประโยชน์จากตัวเลขเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าทางด้านญี่ปุ่นที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์เป็นตัวหนุนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มพลังงานกลุ่มน้ำมันมีตัวไหนเด็ดๆที่สุดที่วันนี้หยวนต้าอยากจะ recommend ไหมคะ
ครับกลุ่มพลังงานและก็ปิโตรเคมีเนี่ยตัวที่เราชอบสุดในช่วงนี้จะเป็นตัวปตท. GC นะครับประเด็นที่น่าสนใจเลยคือปตท.
อืม
GC เนี่ยเป็นผู้ผลิตแบบ gas base คือต้นทุนเป็นแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นเวลาราคาน้ำมันขยับขึ้นเนี่ยราคาขายสินค้าปลายทางเขาจะขยับขึ้นตามราคาน้ำมันแต่ว่าต้นทุนเนี่ยการขยับขึ้นของราคาแก๊สเนี่ยจะมี
ค่ะ
lag time จากราคาน้ำมันดิบสักประมาณ 3-6 เดือน เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเวลาน้ำมันกลับเข้าสู่ขาขึ้นเนี่ยปตท. GC จะมีจุดเด่นที่สุดเพราะว่าตัว margin จะขยายเร็วกว่าคนอื่น นะครับนอกจากนั้นเนี่ยราคาปัจจุบันซื้อขายที่
อื ม
price per book value เพียงแค่ 0.6 เท่าก็ถือว่ายังค่อนข้างถูกอยู่ทีเดียวนะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตที่เทรดอยู่สักประมาณ1เท่าครับ
โอ้โฮวันนี้ราคาเขาขึ้นมาเกือบๆ 3%เลยแนวรับแนวต้านให้ไว้เท่าไหร่คะ
ครับสำหรับตัวปตท. GC นะครับแนวต้านเนี่ยอยู่ที่45บาทนะครับแนวรับอยู่ที่ 41.5 ถึง 42 บาท นะครับส่วนราคาเป้าหมายทางปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทางหยวนต้าเราให้ไว้ที่48บาทครับ
ค่ะคุณภาดลคะถ้าสมมุติว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานกลุ่มน้ำมันกลุ่มปิโตรมาแบบนี้มันจะไม่ดันตลาดหรือว่า SET Index ให้มีโอกาสทะลุ 1,300 ไปได้เหรอคะ
ผมเชื่อว่า กลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีเนี่ยช่วยดันตลาดแต่กลุ่มอื่นเนี่ยถ้าไม่ขยับขึ้นมาช่วยเนี่ยจะทะลุผ่าน
อืม
1,300 ก็ลำบากนะครับเพราะว่า
อ๋อ
กลุ่มอื่นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับและกลุ่มพวกโรงแรมเนี่ยก็ถูกขายทำกำไรหลังจากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดสนามบิน
ค่ะ
ที่ไม่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาจนถึงสิ้นเดือนหน้าแล้วก็ตัวมินเนี่ยผลประกอบการก็ออกมาดีกว่าคาดเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคงต้องพึ่งหวังใน2
อืม
sector หลักนะครับคือ1พลังงานเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ช่วยค้ำตลาดส่วนกลุ่มที่2เนี่ยทางหยวนต้าเรามองที่กลุ่มธนาคาร นะครับเพราะว่าถ้ากลุ่มธนาคารขยับขึ้นมาช่วยเนี่ย 1,300 น่าจะทะลุผ่านได้ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยื
อ ม
มีประเด็นสำคัญรออยู่ในช่วงวันพุธคือการประชุมกนง.
ค่ะ
นะครับซึ่งรอบนี้ถ้ากนง.ไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นหนุนหรือว่าเป็นประเด็นที่เซอร์ไพรส์ตลาดและช่วยหนุนให้กลุ่มธนาคารขยับขึ้นได้เพราะว่าโดยรวมเนี่ยใน consensus ของบลูมเบิร์กเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ 18 ท่านเนี่ย 11 ท่านคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมวันพุธนี้ครับ
ทำให้เราเห็นภาพรวมของแต่ละ sector มากขึ้นกำลังจะถามคุณพาดลพอดีเลยเพราะว่าเมื่อเช้าเปิดตลาดมาเห็นมิ้นราคาลงไปค่อนข้างแรงช่วงนี้คำแนะนำในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมเกี่ยวกับท่องเที่ยวนี่ยังไงดีคะ
ครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมท่องเที่ยวเนี่ยเนื่องจากราคาหุ้นฟื้นตัวขึ้นมามากแล้วในช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็แนวโน้มผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
2เนี่ยน่าจะขาดทุนเพิ่มขึ้นเทียบกับไตรมาส 1เพราะว่าได้รับผลกระทบเต็มไตรมาสจากการปิด shutdown ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆในยุโรปเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่มีโรงแรมในยุโรปเช่นมินผมว่าจะรอไปก่อนดีกว่าอาจจะรอให้ลงมาลึกกว่านี้หน่อยเช่นต่ำกว่า17 บาทลงมา
อืม
นะครับถึงจะน่าสนใจเพราะว่าถ้าดูในช่วงสั้นๆเนี่ยประเด็นบวกยังค่อนข้างน้อยอยู่แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาจากบริเวณ13 บาทกว่าขึ้นมา20 บาทนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็เริ่มอ่อนกลับลงมาแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะรอนะฮะ16 บาท แถวๆนั้นอาจจะดูน่าสนใจกว่าสำหรับการเข้าซื้อตัวมินครับ
โอเคได้ค่ะคุณพาดลวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพาดลวรรณรัตน์นะคะคุณผู้ชมจากบล.หยวนต้าค่ะมาทบทวนคำแนะนำจากคุณพาดลเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะความเคลื่อนไหวของตลาดเนี่ยโดยรวมเนี่ยเมื่อเช้าเปิดตลาดมาจริงๆเมื่อเช้าก็คือเมื่อสัก5นาทีที่ผ่านมาบวกขึ้นไปเกือบ12จุดแต่ว่าตอนนี้ลดช่วงบวกลงไปเล็กน้อยนะคะตลาดหุ้นบวกอยู่ประมาณ5จุด 1,285 จุดช่วงนี้หุ้นที่น่าสนใจก็เป็น sector ใหญ่หน่อยก็คือพลังงานแล้วก็ธนาคารจังหวะนี้พลังงานปิโตรเคมีน่าสนใจนะคะซึ่งทางหยวนต้า recommend ที่เป็นหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้ก็คือ PTTGC ค่ะเช้านี้ราคาบวกขึ้นมา 2.99% นะคะราคาล่าสุด 43 บาทกว่าๆพูดปุ๊บบวกเพิ่มปั๊บเลย 3% กว่าแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าก็มีอานิสงส์บวกทั้งจากราคาน้ำมันด้วยเพราะว่าประเทศผู้ผลิตน้ำมันก็ส่งสัญญาณลดกำลังการผลิตต่อเนื่องราคาน้ำมันก็ดีดตัวขึ้นมานะคะหุ้นในกลุ่มพลังงานก็บวกตามประกอบกับปัจจัยในเชิงพื้นฐาน เรโชต่างๆค่อนข้างดีนะคะราคาที่เป็น valuation ค่อนข้างน่าสนใจตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ทางหยวนต้าแนะนำนะคะแนวรับก็ไม่รู้วันนี้จะต่อได้หรือเปล่านะคะสักประมาณ41บาทส่วนแนวต้านแรกเนี่ย45บาทถ้วนๆส่วนอีกหนึ่งกลุ่มที่คุณพาดลให้จับตามองก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์หรือกลุ่มแบงค์นะคะ รอดูในช่วงกลางสัปดาห์เพราะว่ากนง.จะมีการประชุมด้วยรอดูอะไรรอดูว่ากนง.จะส่งสัญญาณเรื่องของดอกเบี้ยอย่างไรบ้างถ้าลดก็อาจจะไม่ได้บวกต่อหุ้นกลุ่มแบงก์แต่ว่าถ้าส่งสัญญาณว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมแน่นอนว่ากลุ่มแบงก์ก็จะได้อานิสงส์บวกไปในทันทีนะคะส่วนกลุ่มที่อาจจะต้องเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่มีโรงแรมอยู่ในโซนยุโรปอย่างเช่นมินท์หรือว่าไมเนอร์นะคะวันนี้ราคาก็ลงมาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะช่วงแรกคุยกันประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเกาะติดเพิ่มเติมกันในส่วนของราคาทองคำแล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนกันบ้างสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ